ถ้าไม่บอกว่าที่นี่คือโครงการที่อยู่อาศัย คงจะนึกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้มาเช็คอินพักผ่อนกันแบบชิลๆแน่นอนครับ เพราะนี่คือบรรยากาศที่ Land and House สรรสร้างออกมาให้ผู้อยู่อาศัยได้ซึมซับความเป็นธรรมชาติแบบส่วนตัว ที่นี่คือโครงการชลดา วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่โครงการชลดาบางใหญ่เซ็นทรัลเวสเกตครับ เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ดูแล้วมีความ photogenic หรือมีมุมน่าถ่ายรูปเล่นเยอะมากเลยครับ บรรยากาศที่นี่จะเน้นความเป็นธรรมชาติ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกภายในจะมีสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น สนามเทนนิส คลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ และฟิตเนส บ้านที่เราพามาชมวันนี้เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ contemporary ให้อารมณ์แบบบ้านพักตากอากาศครับ โดยฟังก์ชันจะมี 2 ชั้น 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ บนเนื้อที่ 52.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร ตัวบ้านหันทิศใต้รับลมได้ดีเลยครับ โดยราคาของบ้านหลังนี้อยู่ที่ 3 ล้านกลางๆ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ คุณสามารถเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยว Land and House ในราคาเพียง 3 ล้านกลางๆ เท่านั้นครับ หลังนี้มีที่จอดรถส่วนตัวแบบในร่มครับ มีการทำหลังคาไว้ให้ ส่วนพื้นใช้เป็นกระเบื้องกันลื่น สามารถช่วย save อุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ ขึ้นมาก็จะมีชานพักไว้เป็นจุดวางรองเท้า ซึ่งตรงนี้ทำราวกันตกไว้ให้แล้วครับ และทางเข้าใช้กระจกเขียวตัดแสงที่กันแสง UV ได้ดี ถือเป็นการลดอุณหภูมิในตัวบ้านด้วยครับ เข้ามาส่วนแรกจะเป็นห้องโถง โดยผนังด้านขวากว่า 60% คือกระจกครับ ทำให้ได้แสงธรรมชาติแบบไม่ต้องเปิดไฟ และมาในโทนสีขาวที่ดูสะอาดตา โดยส่วนแรกจะมีมุม bay window ทำให้รับแสงในมิติที่เพิ่มขึ้นครับ ส่วนนี้สามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่นหรือ living area ได้ และมุมในสุดไว้จัดเป็นมุมทานข้าว โดยคุณสามารถเปิดประตูกระจกเพื่อระบายกลิ่นจะได้ไม่อึดอัดด้วยครับ ฝั่งซ้ายมือของบ้านจะมีห้องขนาด 9 ตารางเมตรครับ ซึ่งคุณจะจัดให้เป็นห้องนอนที่ชั้นล่าง หรือห้องทำงานก็ได้ครับ โดยจะอยู่ใกล้กับห้องน้ำ ส่วนในห้องน้ำนี้ปูกระเบื้องผนังให้จรดฝ้าครับ ซึ่งมีฝั่ง shower ให้แล้ว พร้อมกระเบื้องตกแต่งให้ดูมีลูกเล่น ส่วนสุขภัณฑ์ที่นี่เลือกใช้เป็นของคอตโต้ครับ ห้องครัวที่นี่ใช้เคาน์เตอร์แบบ L shape มาในธีมหินอ่อน พร้อมปูกระเบื้องผนังให้แล้ว มีลูกเล่นแบบโมเสกด้วยครับ ตรงเคาน์เตอร์มีจุดที่เล่นระดับไว้วางเตาแก๊สครับ และพอคุณเปิดออกไปหลังบ้านก็จะเป็นลานซักล้างที่ใช้พื้นคอนกรีตทำให้คุณใช้งานได้หลากหลายครับ ขึ้นไปดูชั้น 2 กันบ้างครับ หลังนี้ใช้พื้นไม้ลามิเนตที่มีพื้นผิวคล้ายกับไม้จริง เดินสบายเท้าทำให้บ้านดูอบอุ่นด้วยครับ Master Bedroom ของบ้านหลังนี้มีขนาด 20 ตารางเมตร โดยจะได้แสงธรรมชาติจากกระจกรอบห้องเลยครับ ห้องนี้สามารถตั้งเตียง king size ได้ครับ แล้วก็ยังมีโซนระเบียงให้คุณออกไปสูดอากาศหรือปลูกไม้กระถางตกแต่งให้ร่มรื่น ก็เหมาะเช่นกันครับ ห้องน้ำในตัวจะเชื่อมกับโถงทางเดินครับ ภายในถือว่ามีความกว้าง ส่วนสุขภัณฑ์จัดให้อยู่กันคนละมุม ทำให้การใช้งานดูเป็นสัดส่วนอย่างมีระเบียบครับ ที่ชั้น 2 นี้มีอีก 2 ห้องนอนครับ เป็นห้องขนาด 9 ตารางเมตรทั้งคู่ จัดเป็นห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นได้แบบสบายๆครับ โครงการชลดาบางใหญ่เซ็นทรัลเวสเกตตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกในซอยวัดลาดประดุกครับ ซึ่งย่านนี้มีรถโดยสารประจำทางให้คุณหลายอย่างรวมไปถึงรถไฟฟ้าด้วยครับ โดยใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีคลองบางไผ่ และห้างสรรพสินค้าใกล้ๆก็จะมีเซ็นทรัลเวสเกต บิ๊กซีบางใหญ่ และบีบีมาร์เก็ต สำหรับที่นี่ถือว่าให้ความอบอุ่นกับคุณได้ทั้งตัวบ้านและตัวโครงการเลยครับ ท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ